ถ้าแบบเป็นงานคอนเสิร์ตเลยจริงๆก็นานมากประมาณหกถึงเจ็ดปีได้
ใช่ค่ะ ก็คือห้าปีขึ้นค่ะ ถ้าเกิดเป็นการร่วมงาน
ประมาณห้าปีหรือปีขึ้น
โอเคประมาณ
ประมาณนั้น
รู้สึกยังไงบ้างได้กลับมาร้องเพลงคู่กันดูโอด้วยกัน
ก็ เอา
<laughs> ก็เป็นความรู้สึกที่มันแบบว่า
ค่ะ
บรรยากาศเก่าๆมันก็กลับมาเพราะว่าปกติเราก็ร้องบนเวทีก็ร้องด้วยกันเพราะว่า
ใช่
ชุตี้ก็จะไปร้องช่วยพี่ลำไยช่วงที่เขาหายใจไม่ทันค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้ก็ดีใจค่ะวันนี้ได้กลับมาร้องเพลงก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยถ้าไม่มีผู้ใหญ่ก็คงจะไม่มีโอกาสได้มาร้องรวมกันแบบนี้แบบ battle กันแบบ
เพราะว่าแปลว่ากระแสดราม่ามันก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับที่ของ ของอาร์มเกี่ยวกับเพลงกับลิขสิทธิ์เพลงขนาดนี้
ใช่ก็อุ่นใจมากขึ้นเพราะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยขึ้นมาอยู่กับเราค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> ร้องกับเจ้าของเพลงแล้วก็คนแต่งอยู่นี่แล้วก็นายห้างอยู่นี่เพราะฉะนั้นก็อุ่นใจสบายหายห่วง
จริงๆที่ได้อยู่ด้วยกันได้มีการพูดคุยกันเป็นไงบ้างคะพี่อาร์มกับอาจารย์
อาจารย์ใช่ไหมคะคุยเยอะมากอาจารย์ก็บอกว่าเออดูตลอดแบบแบบยินดีด้วยนะอะไร
แต่ว่าเจอกันในรอบแปดปีเลย
ใช่ คือปกติด้วยความที่เราเดินทางไปงานแล้วเนี่ยชุดนี้ก็จะออกต่างจังหวัด
ค่ะ
ใช่ค่ะงานก็รุต่างจังหวัดก็ส่วนมาก
อืม
ใช่
แต่ว่าวันนี้มันเรียกว่าปลดล็อกใช่ไหมครับเพราะก่อนหน้านี้เราอาจจะมีกระแสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือถามว่าปลดล็อกเนี่ยคือเราไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรตรงนี้อยู่แล้วไม่ได้แบบเป็นความที่มันมันต้องแบบ มาเคลียร์ประเด็นอะไรแต่ว่าก็คือทำความให้อ่าให้คนที่ดูได้เข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อทำงานร่วมกันได้
อืมอย่างอาจารย์เข้ามาทักคำแรกหรือว่าเราทักอาจารย์คำแรกทักว่าอะไรกัน
ถ้าถามว่ามิสหนองเลิงมิสแกรนด์
เอาหรอไม่ไม่เราเรื่องลูกแกเลยเหรอ
ใช่เขาบอกมิสแกรนด์หนองเลิง
เราทำตัวถูกไหมครับพี่อาร์ม
เราทำตัวถูกค่ะ เราก็อยากเป็นมิสแกรนด์หนองเลิงนะเพราะว่าหนองเลิงก็คือจะเป็นชื่อหนองอยู่ที่บ้านค่ะ อ่าเพราะว่าอาจารย์รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนที่ไหน
ความรู้สึกเก่าๆที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนหน้านี้มันผุดขึ้นมาไหม
ใช่มันก็มองตารู้ใจเลย
อืม
แต่อาจารย์จะพูดตลอดว่าสาว
ลูกสาว
อะไรเงี้ย ก็ดีใจเพราะว่ามันก็เป็นแบบนั้น
อืมมันอบอุ่นไหมครับที่ลูกสาวได้กลับมาในอ้อมอกของอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
อบอุ่นค่ะอบอุ่นมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราทำให้อาจารย์หรือว่าครูของเราหรือว่าพ่อกับแม่ผู้ใหญ่ที่เขาเคยผลักดันเราภูมิใจ
อืม
นั่นก็คือแปลว่าเราตอบโจทย์ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
อย่างที่อยู่ข้างๆค่ะพี่ลำไยค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะ
การร่วมงานกันภาพนี้ไม่ไม่ก็จะเกิดขึ้นบ่อย
กลับมาอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยคู่กับน้อง
ค่ะวันนี้ก็คือดีใจค่ะที่ได้กลับมายืนข้างๆกัน แล้วก็ร้องเพลงบนเวทีด้วยกันด้วยความสง่างามอีกครั้งหนึ่งก็คือเรียกได้ว่ามันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเพราะว่าแต่ก่อนเรากินนอนอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำเอ่อปัญหาอะไรหลายๆอย่างก็ผ่านมาด้วยกันกอดคอร้องไห้ด้วยกันเรื่องตอนนั้นโดนด่าเรื่องอ้วนก็
ๆ
ก็มี ใช่ค่ะมันคือนึกถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วก็พอขึ้นมาจับไมค์ด้วยกันปุ๊บมันก็เหมือนการพูดคุยบนเวทีมันเป็นธรรมชาติมันเป็นเหมือนเราพูดคุยพูดเล่นกันอะเนาะมันคือมันมันคือความที่แบบว่ามันไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมัน
อ่า
มัน
คือ
มันมีการซ้อมด้วยกันไหมครับเมื่อกี้
โอ้ไม่ไม่
ไม่ค่ะก็คือ
ขึ้นสดๆเลย
ไม่ไม่
ใช่สดๆเลยใช่เหมือนเรารู้
รู้ใจรู้ใจเลย
มันแค่แค่ทำแบบเหลือกตาใส่กันเนี่ยค่ะ
ใจใช่ เหลือกตาแปลว่า
แบบว่าส่งส่งส่ง
ส่งซิก
ส่งซีกมา
เอ อ
เออ
หลังจากนี้แบบ
เรียกว่าเหมือนมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยสำหรับเรา
ใช่ค่ะคือไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมด้วยนิสัยแล้วก็ด้วยการพูดคุยของเราแต่ว่าเราเห็นพัฒนาการที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วเราก็มาอยู่ในจุดที่มันแบบ สูงสุดของชีวิตเลยที่แบบว่าเราได้มายืนเวทีด้วยความสง่างามแล้วก็ได้ทำงานกับองค์กรใหญ่ระดับประเทศแบบนี้คือวันนี้เรามายืนข้างน้องวันนี้คือเราแบบรู้สึกแบบ คือทุกคน เติบโตอ่ะ
ขออนุญาตนะคะอย่างที่ผ่านมาได้เราได้มีแบบเคลียร์ใจ ทางกับอาจารย์ไหมคะ
คือด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะตั้งแต่เริ่มแรกเลยเราเป็นคนกลางเนาะเราก็อย่างที่ทุกคนก็คงจะเข้าใจกันดีว่าคนกลางเนี่ยมัน มันก็พูดยากใช่มันพูดยากเพราะว่าเราเป็นคนกลางบางทีทุกปัญหาเรารู้แต่เราไม่ได้สามารถออกมาบอกทุกคนเลย ได้เพราะว่าเราก็รักทั้งสองคนเราก็รักทั้งอาจารย์รักทั้งน้อง คือสิ่งที่เราทำได้ก็คือพูดเท่าที่พูดได้ ใช่ค่ะแต่วันนี้เหมือนเราเองปลดล็อกตัวเองด้วยว่าเราต่อไปเนี้ยคือแต่ก่อนแบบบางทีแบบก็ยังมีความแบบเกรงใจอะไรจะเจอกันหรือว่าจะอะไรแค่แบบ ไม่ได้แบบว่าโซเชียลเท่าไหร่
ไม่ต้องแอบแล้วนะ
เออ
แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือแบบว่าทำงานร่วมกันแบบชัดเจนได้มากขึ้นในหน้าสื่อมากขึ้นอะไร
อะไรเงี้ย
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนเห็นแอบไปร้องเพลงด้วยกันด้วย
เงี้ยหรอ บอกแล้วอย่าพูด
อะไรเรียกแอบไหม
ที่ แอบเพราะว่าไม่ได้บอกใคร
เพราะว่าถอย
เออ แล้วมีคนเห็นไหมอะ
ไป หนูไปกินข้าวแล้วก็กินข้าวด้วยแล้วก็สั่งนั่นนู่นนี่เข้ามากินด้วยแล้วก็
อืม
มันก็ไหลไปไหลไปเรื่อยๆแล้วก็พี่ลำไยก็ขึ้นร้องแล้วเราก็ enjoy แล้วก็
จอย
ดื่มนั่นดื่มนี่แล้วก็เริ่มสนุกแล้วก็ไปหน้าเวทีเอาเครื่องดื่มไปให้แล้วก็แล้วก็อยากขึ้นไปด้วย
เออ เออ
เออ
ไปกันไปจอยกัน
แต่แต่มันก็
แอบ
ริ้นทันนิดนึง
เออ ตอนนี้ก็ไม่ต้องแอบแล้ว
ใช่
ใช่
เออ
ถ้าถ้าถ้ามีโอกาส อยากอยากไปร้องด้วยกันแบบบนเวทีมากกว่า
อืม
อย่างเราทั้งสองคนเนี่ยที่บอกว่าอยู่ในจุดสูงสุดเหมือนกันแล้วมันภูมิใจกันและกันยังไงบ้าง
ภูมิใจค่ะภูมิใจมากคือเราอ่ะ คือเรียกได้ว่าเราอยู่ด้วยกันมาแบบตั้งแต่ช่วงแรกเนาะเหมือนว่าแบบว่าก้าวเข้ามาอยู่ด้วยกันตั้งแต่ช่วงที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าวันหนึ่งที่แบบเราเดินแยกกันอะมันเหมือนแบบคือตอนนั้นมันอกหักเหมือนกันนะเพราะว่าหนูจำได้ว่าตอนที่น้องโทรมาแล้วบอกแล้วบอกอะว่าแบบเออจะไม่ได้อยู่แล้วอะตอนนั้นเราแบบถามด้วยคือน้ำตาไหลแต่ว่าแบบว่าเออก็เข้าใจอะไรเงี้ยคือแบบว่าก็มันก็ผ่านช่วงมรสุมผ่านมาแล้วคือวันนี้ วันนี้ วันนี้แบบว่าเขาแบบสำเร็จอะเออเขาแบบสำเร็จในแบบในในในจุดตรงนี้เราก็เอาใจช่วย คือหนูเป็นคนที่จะไม่ค่อยพูดจะไม่ได้แบบว่าจะเป็นสายแบบแบบหวานหรือว่าจะเป็นสายแต่คือเราจะเป็นคนแบบดูอยู่ตลอด
อืม
ใช่
ย่ามนะคะเป็นยังไงบ้างความภูมิใจนี้
คือโอ้ยภูมิใจอยู่แล้วเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วเขาก็มีงานต่อเนื่องแล้วเขาก็พัฒนาการคือเขาเหมือนกับว่าเขาประคับประคองตัวเองได้ดีมากๆคือแบบทำงานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ กระแสยังคงที่อะไรอย่างเงี้ยก็ภูมิใจมาตลอดด้วยแล้วก็ก่อนก่อนที่เราจะเข้ากองก็มีการไปขอเกิบกับเขาด้วย
ขอเกิบ
ใช่ค่ะเป็นเกิบ
เอายืมยืมรองเท้าเหรอ
โทรมาบอกว่ามีรองเท้าสูงๆไหมแต่หนูเป็นคนที่แบบว่าอยู่บนเวทีหนูใส่แบบสูงสุดแบบสามนิ้วครึ่งสิเพราะเราเต้นใช่เพราะเราเต้นเราก็เลยไม่มีไอ้ที่มันมีแผงคอข้างหน้า
เราไม่ได้สูงมากเออ
อ่า
เราก็เลยไม่มีเราก็เลยไม่ได้ให้เขายืมไม่มีสิแม่มีแต่พื้นที่ค่ะ
ก็เลยเราก็เลยว่า ถ้ามันเป็นรองเท้าส้นเตี้ยก็ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าของเราก็ใส่ประมาณสิบกว่านิ้ว
อ่า
โอ้โห
ร้านเล่นร้านเล่นค่ะร้านเล่น
คนชวนเขาแบบว่าเป็นเพื่อนเพื่อนคู่แท้อะไรอย่างเงี้ย
คือแก๊งเราอ่ะจริงๆมันจะมีอีกคนนึงมีเนสมีเนสกาแฟ
อืม
อ่า
ด้วย
ใช่
พวกเรากินนอนด้วยกันไปไหนด้วยกันแบบไปก็คือเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ค่ายยังเล็กๆตั้งแต่พวกเรายังชื่อเสียงยังไม่มียังน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ด้วยกันตั้งแต่ก่อนจะมีงานเริ่มมีงานแล้วก็พอเริ่มแยกย้ายกันไปทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็คิดถึงกันตลอดก็ภูมิใจที่พวกเราคือแม้แม้ว่าเราจะเติบโตหรือว่าไปไปที่ไหนไปทำงานที่ไหนแล้วก็ถ้าถ้าถึงเวลาพวกเราก็มารวมตัวกันคิดถึงกันแล้วเป็นเพื่อนแท้ที่ดีต่อกัน
ต่อไปนี้คือเราจะกอดกันแน่นกว่าเดิมใช่ไหมคะหลังจากนี้
แน่นอนค่ะเพราะว่า
แต่ขอดูซีนก่อนกัน
อ๋อ
มันร้อนนะคะ
มาค่ะชุดมันแน่นนะคะท่านผู้ชม
แน่นๆเลยใช่ไหมให้กำลังใจกันต่อไป
ใช่คือพวกเราจะเป็นเหมือนแก๊งสามคนคือบางทีอ่ะถ้าช่วงหายคือหายกันไปเลยนะคือความมันความเพื่อนแบบเพื่อนสนิทมันจะมีความที่แบบว่าไม่ได้คุยกันตลอดเวลาแบบบางทีหายหัวบางทีทักไม่ตอบเป็นปกติแต่ว่าเวลาที่ใครสักคนหนึ่งมีปัญหามันจะกลับมารวมตัวกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายไม่ว่าใครก็ใครอะไรเงี้ย
อ่า เออ
ใช่คือถ้าช่วงที่ทุกคนสบายใจดีจะไปทำอะไรก็ไปทำเถอะก็คืออาจจะไม่ได้คุยกันสักเท่าไหร่จะมีเจอกันบ้างแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใครคนนึงมีปัญหามันจะแบบ มันจะเริ่มมาแบบมารวมตัวกัน
เรียกว่าคลี่คลายปัญหาให้กันและกัน
อ่าก็คือเป็นห่วงกันนะคะ
ทางผู้ใหญ่ได้พูดถึงเรื่องแบบ ร้องเพลงคู่กันอะไรอย่างนี้
หมายถึงว่าอ่าโปรเจกต์จะ
หลังจากนี้อ่ะ
ก็นี่เลยรู้พร้อมทุกคนเลยค่ะ
เอาจากงานวันนี้ด้วย
ใช่แต่พวกเราด้วยความมืออาชีพเราพร้อม
เออ
standby ให้ทำอะไรเราทำได้ทุกอย่าง
แต่ว่าถ้าเราทำเพลงด้วยกันสักเพลงก็จะดี
ให้แต่ง
จัง หรือว่าให้
อยากอยากจะมีโปรเจกต์อาร์มแต่งอาร์มกับลำไยแต่งด้วยกัน
แต่ว่าถ้าเกิดลำไยแต่งจะไม่คล้องจองนิดนึงจะออก
คงจะ
คนละสไตล์เอาเหรอคนละสไตล์เหรอ
แนวไม่สัมพันธ์
ต้องต้องลองต้องลองต้องลองค่ะเพราะว่าเราต้องมี
แล้วเพลงแล้วเพลงที่อาร์มแต่งให้บอสล่ะจะได้ปล่อยในตอนไหน
ล่าสุดชูตี้ส่งดนตรีไปแล้วแล้วก็ชูตี้ก็รอชูตี้ก็ถึงเวลาชูตี้ก็เลยทักไปแล้วเขาบอกว่าขอใหม่หน่อย
ขอใหม่
ขอเพลงใหม่หน่อยแปลว่าที่ผ่านมา
เออ
เรา รอ เรารอให้ฉันรอแล้วชุดที่ส่งไปใหม่แล้วค่ะ แปลว่าเราต้องนับสูตรใหม่ค่ะคิวของของเราค่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะระหว่างนี้เราก็แต่งเพลงนั่นนู่นนี่แต่ชุดที่ไม่ทำเพลงตกกุ้งแน่นอนค่ะ มันร้องยาก
แล้วเราจะมีโปรเจกต์คู่กันไหมครับ
โปรเจกต์คู่เหรอคะก็เดี๋ยวเราติดตามกันค่ะหนูคิดว่าถ้าเกิดมีโปรเจกต์คู่ก็น่าจะดีเลยเพราะหนูเองก็อยากทำก็เดี๋ยวรอทางผู้ใหญ่ด้วย
สุดท้ายนี้ใครอยากให้คนแต่ละคนหาฝากที่เป็นห่วงกันในตอนนี้
ค่ะ
เราห่วงอะไรกันบ้าง
ห่วงตรงตรงเป้าเนี่ยค่ะ
ไม่เราตั้งแต่ตอนนั้นนะเอาทิชชู่เอาทิชชู่มาปิดแล้วลมแรงมากมังหัน
มันแตกดุ อ๋อ ว่า
แรงมาตั้งแต่หน้าห่างเลย
ว่า ทรงแตกดากเนี่ย
มันใช่มันแรงมาก
มันอ๋อ ขอโทษค่ะมัน
เพราะว่าหนูขับรถเลยเลยซอยเข้าแล้วหนูถ้าเกิดจะวนรถนานก็เลยลงรถแล้วก็ใส่รองเท้าแตะวิ่งมา
ใช่
แล้วพอมานั่งปุ๊บปุ๊บกระโปรงแตก
แต่อันนี้เป็นห่วงเนาะ สิ่งที่พี่เป็นห่วง
ใช่ค่ะ
เป็นห่วงระยะยาวได้ไหมระยะยาว
เป็นห่วงระยะยาวด้วยเพราะว่าชุดก็มีหลายชุดต้องเราต้อง safety ดีๆนิดนึง
สุขภาพพี่ล่ะสุขภาพ
สุขภาพ
พี่สาว
นะ
เออ
ดีอยู่
สุขภาพเขาดีแหละ <laughs> ก็เป็นห่วงเรื่องนอนน้อยนี่แหละค่ะเพราะว่ามันทำงานมาตลอดระยะเวลามันหลายปีมากๆแล้วมันกลัวว่าจะเกิดอาการแบบสะสมแต่แต่ก็สบายหายห่วงได้เพราะว่าเขาแบบ
จุดบึกบึน
จัดการตัวเองดีหรือว่าเรียกว่าสวย
เออสวยดึกบึนไม่เป็นอะไรง่าย
สุขภาพใจไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าเรารักชูรีเรามีความแพงความจึ้งความสวยเฟมัสอยู่แล้ว ฉันไม่แคร์หรอกค่ะ
มีคำถามค่ะเป็นห่วงโรคหัวใจไหมคะ
อ๋อเมื่อกี้หนูยังไม่ได้ตอบเนาะเป็นห่วงไหมก็ไม่เป็นห่วงค่ะเพราะว่าเราสวย
เออ
อยากจะกดจริงใจมีไหมแถวนี้
เออฝากไปนี้พี่เลย พี่พี่ลำไยห่วงน้องเลย
ค่ะ คือถ้าเกิดเรื่องห่วงเนี่ยเราไม่การทำงานไม่ห่วงอยู่แล้วเพราะว่าเขามีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ได้ทำงานกับองค์กรที่มั่นคงแล้วก็ระดับประเทศคือเขาต้องแบบว่าอยู่เขาอยู่ที่ที่ดีแล้วค่ะก็คือไม่ได้เป็นห่วงเรื่องการทำงานส่วนเรื่องการพักผ่อนเนี่ยอันเนี้ยเราเริ่มห่วงเพราะว่าตอนเนี้ยงานเขาก็เริ่มเยอะแล้วก็คือคิดว่าน่าจะต้องแบบว่าแบ่งเวลาแบบพักผ่อนดูแลตัวเองด้วย
เรื่องหัวใจล่ะ
อ่าเรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อ่ะห่วงห่วงไหมเป็นห่วงไหมโรคหัวใจเขาอ่ะ
ก็พูดว่าแบบอยากให้สมหวังกับนางเอก
กับใครนะ อ๋อ กับใครนะ
งั้นเราเปลี่ยนเรื่องเลยดีกว่า
โอเคโอเค อะไรอ่ะอินเสิร์ตกันนะ
ขอมีแฟนนะคะ
ก็เรื่องของเขา
อินเสิร์ตค่ะ
support แก้มไหมแก้มแล้ว
กับแก้มใคร เนาะ
จะยูรีครับ
ยูรีมากแม่
เออ
เออ
ขอกล้องซ้ายหน่อยจ้ะกล้องซ้ายตรงนี้นะโอเคหนึ่งสองสามขอบคุณจ้า
นะคะ ตอบเขาไม่ค่อยตื่น
ฝั่งนี้นะอาร์ม
ค่ะ ใครฝั่งนี้เหรอคะอ๋อออกไป
อ๋อ
ไปทางไหน
อ้าว
เอาฝั่งนี้เดี๋ยวนะคะ โอเคหวานหวานจิ้นจิ้น
โอ้โห นี่แม่กับลูกสาวค่ะ
โอ้ย ไหนอะ
งั้นรวมเลยดีกว่า
พี่ได้ทำ
กล้องนี้กล้องนี้